ผมถามบ่าวยุทธถามเกษตรกรทุกท่าน เวลาเขาจะไปซื้อฮอร์โมนในท้องตลาดมาเนี่ย เวลาเขาบอกว่าพืชกำลังเร่งการเจริญเติบโตเขาก็ให้สูตรที่หนึ่งมา
แม่น
พ่อผมบอกว่ามันเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเขาก็ให้สูตรที่สองมา
อาแม่น แม่น
พ่อสิเอาหมากเอาผลเขาก็ให้สูตรที่สามมา
ครับ
พ่อเป็นโรคเขาก็ให้สูตรที่สี่
แม่น
พ่อเป็นนั่นเป็นนี่เขาให้สูตรที่ห้ากูว่าสิจบแล้วคุณหนึ่งจ่ายเงินไปเท่าไหร่ตอนนั้นหมื่นหก
โอ้
คือน้ำหมักอาจารย์เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นนาโนและมันเป็นหมอน้ำไม่กลัวแล้ง
ครับ
ได้ครบทุกธาตุอาหาร แถมบิวเวเรียเมทาไลเซียมและบีทีเป็นตัวฆ่าหนอนฆ่าแมลงแถมบาซิลัสสามตัวหนึ่งบาซิลัสซับซิลิสบาซิลัสอ่าโพลพัสและก็บาซิลัสซีเรียส
อ๋อ
สามตัวนี้มันทำหน้าที่คนละอย่าง
ครับ
ซีเรียสมันดูแลเรื่องเชื้อรามันมีบาซิลัสซับซิลิสมันดูแลเรื่องแบคทีเรีย
ครับ
แบคทีเรียมาที่เฮ็ดเป็นจุดๆด่างๆมึงมากูก็กินมันมีเกี่ยวกับไวรัสก็คือพวกอาอาอะโมไลไลซัสเนี่ยตัวนี้เชื้อไวรัสมาเห็นบ่มันเป็นใบด่าง
แม่นครับอาจารย์ สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจ้วดครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาฟังความรู้กับอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมครับ แล้วก็พาพี่น้องมารู้ในเรื่องของน้ำหมักหลักหมื่นสูตรอาจารย์พจน์นะครับ ที่เฮ็ดขึ้นมาใช้เองแล้วก็เพื่อพี่น้องนะว่าคุณสมบัติเป็นจั่งใดมีประสิทธิภาพอิหยังแหน่ ใช้แล้วผลผลิตของเราสิเป็นจั่งใด เพื่อสิเป็นการช่วยให้พี่น้องตัดสินใจเอาไปใช้ใน อ่า พืชสวนของพี่น้องเองครับผม ไปฟังนำกันครับ เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์บอกว่าการปลูกทุเรียนน่ะทำไมมันเหลือแต่ยอดนะอาจารย์เพราะอะไร
ดินมันกด ไม่ใช่ดินเป็นกรดคือเราปลูกทุเรียนปุ๊บเราปลูกในดินธรรมดา
ครับ
ปีแรกที่มันงามเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีการพรวนดิน ก่อนเขาจะปลูกเขามีการปรับปรุงดินมันว่าดินมันยังมีช่องอากาศ ตอนนี้เขาก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังไปแล้วเขาก็ปลูกตอนนี้เรารดน้ำทุกวันนี่ ดินนี่ มันสิแน่นไปเรื่อย เห็นว่าดินมันกดตัวเองไง น้ำมันเห็นให้กด
อ๋อดินดินมันกรด
มันกดตัวมันเอง
ไม่ใช่ว่าดินเป็นกรด
ไม่ใช่ไม่ใช่ดินมันกดตัวเองกดตัวเองมันแน่น ทุเรียนเนี่ยเขาต้องการที่สิ่งที่ต้องการเขาต้องการดินฟู ตัวที่ทำให้ดินฟูได้คือยิปซัม กับฮิวมัส
ครับ
ยิปซัมกับฮิวมัสเนี่ยยิปซัมเนี่ยมันใส่ตรงไหนมันจะดินทำให้ดินฟูเลย
อืม
เพราะมันมีแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถันตอนนี้ฮิวมัสเนี่ยมันสะสมตรงนั้นไม่ว่าจะเป็น
ครับ
คุณหนึ่งจำได้ไหมว่าเห็นกระดองเต่าไหม ขุดหินมากระดองเต่าเป็นกระดองเลยเด้
ครับ
เป็นรูปกระดองเต่าเลยได้หินเนี่ย เนี่ย มันทับถมกันมาพันเกือบสี่ร้อย สี่ร้อยล้านปี ตอนนี้พวกนี้เนี่ยเขาเอาไปเป็นถ่านหินลิกไนท์ในการเผาไฟฟ้า
อืม
พอเผาออกมาแล้วปุ๊บมันออกมาปุ๊บเนี่ย พอมันออกมาปุ๊บเนี่ยเวลามันออกมามันเป็นฝุ่นเนี่ยเขาจะมาทำฝ้านี่ใช่ไหมเนี่ยเขาจะต้องใช้ฟอสโฟยิปซัมฟอสโฟก็คือฟอสฟอรัส
อืม ครับ
ยิงเข้าไปปื๊ดพวกนี้มันก็จะจับตะกอนเห็นไหมอยู่ที่สระบุรีเขาต้องใช้พวกนั้นน้ำไปเป็นพ่นสเปรย์ไม่งั้นชาวบ้านเป็นโรคปอดกันหมด
ครับ อา อืม
ผมสองคนเนี่ยเป็นคนแม่เมาะนั่นนี่อันนี้อยู่บ้านอะไรนะบ้านสวนป่าแม่เมาะ บ้านเลขที่หนึ่งสองหนึ่งหวยออกเต็มๆเลย
<laughs>
ตอนนี้พอเขายิงไปปุ๊บพอมันตกลงมาปุ๊บนี่พวกยิปซัมบอร์ดพวกไก่เชอร่าพวกกระเบื้องเนี่ยก็ต้องไปซื้อพวกนี้มาทำพวกนี้
ครับ
ของเราเนี่ยจะได้ส่วนที่สี่ที่เป็นเถ้าลอย มาทำปุ๋ย
อืม
เห็นไหม พอมันใช้ยิปซัมและใช้ฮิวมัสมาทำปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยตัวกลางเนี่ยห้ามใช้เพราะเมื่อกี้ผมบอกว่าเขาเอาอะไรไปยิง ฟอสโฟก็คือฟอสฟอรัส
ฟอสโฟ
เห็นไหม เขาไปยิงตัวนี้เราจำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยตัวกลางไหม
ไม่ต้อง
ประหยัดบ่
ประหยัดครับ
เงินอยู่ในกระเป๋าเลยเอาไปให้ลูกไปโรงเรียนได้เลย
อืม
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของอาจารย์ปุ๋ยเคมีตัวกลางเตะเข้าโกได้เลยครับ ดีไหมล่ะ แล้วตอนนี้ไล่ใครที่มีหินมี แบบไปไถให้เจอหินแดงหินขาวหินยังก็แล้วแต่
ครับ
อย่าไปซื้อปุ๋ยสูตรสิบห้ามาใช้นะ
เพราะบ้านมันมีอยู่แล้ว
<laughs> มันมีอยู่แล้วไปใส่ว่ามีผลผลิตเพิ่มนะ
อ๋อ
ฟอสฟอรัสเนี่ยอาจารย์ที่เคยพูดในรายการหลายๆรายการที่เก่งๆสมัยก่อนคือผมยอมรับอยู่ท่านหนึ่งคือดรสมิตาผู้วโรดม
ครับ
อันนี้ผมขอเอ่ยชื่อท่านกันแล้วกันท่านเป็นถึงอ่าเอาง่ายๆว่าเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่ผมชอบมาก พืชทุกชนิด
ครับ
กินยิปซัมไม่เกินไอ้กินฟอสฟอรัสไม่เกินห้า
อ๋อ
โดยหลักการ ส่วนมากมันจะกินได้ประมาณสาม
ครับ
ถ้ามันกินเกินเมื่อไหร่ผลผลิตไม่มีเพิ่มครับ
อืม
ทุเรียนลูกขนาดนี้เราเราซื้อกันอยู่ประมาณลูกละเท่าไหร่สองโล
แมนครับ
บางทีเราไปซื้อลูกขนาดนี้สี่โล มันเกิดอะไรขึ้น เนี่ย มันเกิดเพราะไม่ว่าจะเป็นยิปซัมก็ดีไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารต่างๆก็ดีมันไปคลายแล้วมันเพิ่มน้ำหนักให้ สิ่งที่จะเพิ่มน้ำหนักให้พืชทุกชนิดได้สองถึงสามเท่าตัวมันมีแค่สิ่งเดียวก็คือยิปซัมกับฮิวมัส
สองตัวเท่านั้น
สองตัวเท่านั้น
อ๋อ
แต่ของอาจารย์พจน์ไม่ต้องไปพูดอะไรมากปุ๋ยอินทรีย์ตัวเดียวจบใส่ก็ใส่บ่ใส่ก็แล้วแต่มึงอยากไปซื้อของถือก็ไปซื้อของแพงไปจบกันไป
เพราะว่าเอามารวมอยู่นี่ไปแล้ว
ครับ
อืม
เวลาเขาทำปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเขาไม่ให้เอา แร่ เข้าไปในอินทรีย์วัตถุ
ว่า รู้ดินแล้วเนี่ย
อ่า
รู้ดินแล้วเนี่ย ว่ามันดีไม่ดีเนี่ยพี่น้อง พี่น้องจะต้องทำยังไงทีนี้อาจารย์
รู้ดินรู้ดินว่ามันเป็นกรดเป็นด่างเป็นกลางใช่ไหม
แมนครับ
คือถ้ารู้ดินปุ๊บเราจะรู้ค่าแรกประจุ เกษตรกรหูว่าค่าแลกประจุคืออย่าง ค่าแลกประจุหมายถึงว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยมันมีทั้งประจุบวกและประจุลบปุ๋ยเคมีที่เป็นธาตุเบามันจะเป็นประจุอ่าลบปุ๋ยที่เป็นธาตุหนักมันจะเป็นประจุบวกแต่พืชมันกินทั้งสองประจุ
นี่แหละอาจารย์ ครับ ครับ กินทั้งสอง
อ่า
อืม
อย่างไนโตรเจนมันเป็นธาตุเบา
ครับ
อ่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี่ย โพแทสเซียมมันเป็นธาตุหนัก
ครับ
แปดเดือนถึงเสียละลาย
แมน
เห็นว่าฟอสฟอรัสนี่ พุ่นว่าปีครึ่งพุ่น
ปีครึ่งอืมครับ
เออเห็นว่า ยิ่งใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าในไร่ในสวนเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ฟังตอนจบ
อ๋อ ยิ่งดีแต่ฟังตอนจบนะพี่น้อง
ผล ผลผลิตไม่ดี
ผลผลิตพอดี
อ่า ดีตอนต้นตายตอนจบ ผมบอกว่าเมื่อกี้ฟอสฟอรัสเนี่ยถ้าใช้ไม่เกิน
อ๋อ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตมันเพิ่มถึง สองถึงสาม เท่าตัว
ครับ
แต่ถ้าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ปุ๊บต้นกับใบจะเพิ่ม สองถึงสาม เท่าตัว
ต้นกับใบ <laughs> ฟังนะครับ
<laughs> ขายหยัง ขายผลผลิตบ่อ้อยสิขายลำหรือขายใบ
เออ ขายล่ำแล้วครับ
เออมันสิขายหัวหรือขายต้นขายใบ
ขายหัวครับ
เออให้ไปคิดเอา
อืม
เขาเฮ็ดออกมาเพื่อหยังเพราะเขาบอกว่าฟอสฟอรัสเนี่ยให้ในห้างเขาบ่มี เพราะว่าเขาบ่มีความรู้เกษตรกรก็เขาบอกว่าหยังกับเสือแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ ครับ
น้ำหมักนี่ทุกคนทำนี่ดีหมด แต่มันเป็น original ก็คือเป็นระบบแค่พื้นฐาน
ครับ
ถ้าอยากให้ดีต้องทำให้มันเป็นวุ้นให้มันเป็นนาโน พอนาโนปุ๊บบางคนเขาเอามาเฮ็ดแค่ซ่องยาสีฟันเขาขายเป็นพัน
อืม
แคปซูลเดียวเขาขายได้เป็นร้อย
อืม ครับ
เดี๋ยวจังหน่อยอาจารย์เฮ็ดขายจักเม็ดละบาทสิขายดีมั้งเนาะ
นั่นแล้วดีเลยอาจารย์
<laughs> แต่ตอนนี้บ่ต้องดักเอาแค่น้ำหมักที่เป็นน้ำเนี่ยดีแล้ว
ครับ
ซึ่งคุณภาพมันสูงพออยู่แล้วคือน้ำหมักอาจารย์เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นนาโนและมันเป็นหมอน้ำไม่กลัวแล้ง
ครับ
ผมถามบ่าวยุทธถามเกษตรกรทุกท่าน เวลาเขาจะไปซื้อฮอร์โมนในท้องตลาดมาเนี่ย เวลาเขาบอกว่าพืชกำลังเร่งการเจริญเติบโตเขาก็ให้สูตรที่หนึ่งมา
แมน
พ่อผมบอกว่ามันเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเขาให้สูตรที่สองมา
อ่าแมน แมน
พ่อสิเอาหมากเอาผลเขาให้สูตรที่สามมา
ครับ
พ่อเป็นโรคเขาก็ให้สูตรที่สี่
แมน
พ่อเป็นนั่นเป็นนี่เขาสูตรที่ห้ากูว่าสิจบแล้วคุณหนึ่งจ่ายเงินไปเท่าไหร่ตอนนั้นหมื่นหก
โอ
อื้มหมื่นกว่า
เออ
แล้วพี่หนึ่งก็โดนกับเขาเหรอ
เอา
ไม่ลงไม่ลง
บางคนหมดเป็นสามหมื่นสี่หมื่นนะอาจารย์
อ่าเห็นไหม
ถ้าทำเยอะ
ของอาจารย์ลงทุนเท่าไหร่คุณหนึ่ง
อืมสองร้อยยี่สิบ
น่า
อ๋อ แสดงว่าอาจารย์มี
ก็ ขวดหนึ่งลิตรหนึ่งตกเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบบาท
อ่า
ได้ครบทุกธาตุอาหาร แถมบิวเวเรียเมทาไลเซียมและบีทีเป็นตัวฆ่าหนอนฆ่าแมลงแถมบาซิลัสสามตัวหนึ่งบาซิลัสซับซิลิสบาซิลัสอ่าโพลพัสและก็บาซิลัสซีเลียส
อ๋อ
สามตัวนี้มันทำหน้าที่คนละอย่างซีเลียสมันดูแลเรื่องเชื้อราดอกมะม่วงกำลังดอกขาวบานโพนี่น้ำหมอกมาตีสามตีสี่มื้อเศร้ามาอีกสองมือดอกดำเมด
ครับ
ฉีดน้ำหมักตัวนี้เข้าไป
อ๋อ
ดอกขาวเป็นหน่วยกากซาก เพราะพวกนี้มันมีบาซิลัสซีเลียส มึงลงมาเป็นกองทัพกูก็มีเต็มกองทัพคือกัน
ครับ
มึงลงมากูกูกินมึงทันที
อื
เห็นนะ
ม
มันมีบาซิลัสซับซิเลียสมันดูแลเรื่องแบคทีเรีย
ครับ
แบคทีเรียมาจะเห็นเป็นจุดๆด่างๆมึงมากูก็กินเพราะเราฉีดไว้แล้ว แล้วมันมีเกี่ยวกับไวรัสก็คือพวกอาอะโมไลไลซัสเนี่ยตัวนี้เชื้อไวรัสมาเห็นบ่มันเป็นใบด่าง
แมนครับอาจารย์
คุณหนึ่งมันอาจารย์มีต้นไหนไม่เป็นใบด่าง
เป็นทุกต้น เกือบทุกต้นเกือบทุกต้นครับ
เออแล้วมีต้นไหนหัวไม่ใหญ่เท่าขา
ไม่มีครับเขาไปขุดแล้ว
<laughs>
เป็นใบด่างเหมือนกันแต่ว่า
ครับ หัวใหญ่
หัวใหญ่เอ้า
ครับ ผมเคยยกตัวอย่างหลายครั้งแล้ว คนเป็นเอดส์เขาต้องไปฆ่าเขาหมดประเทศบ่
บอครับอาจารย์
เนี่ย ใบรัดใบด่างมันเหมือนโรคเอดส์ คนเป็นเอดส์เนี่ยอายุห่างหลายกว่าเฮาเด้ เพราะอย่างเขาบ่ได้มันยกเบียร์คืออาจารย์
อืม
ฟังเข้ามือละสองขวดสามขวด
<laughs>
ถ้าดูแลตัวเอง
เขาดูแลเขามีกับเขามีแต่กับเขาดี
เออเขาดูแลสุขภาพ
ๆมันมันเป็นไวรัส
ครับ
เราก็ไปดูแลสุขภาพของเขา น้ำยาพวกนี้มันมีจุลินทรีย์ที่ไปครอบน้ำเลี้ยงก็คือไวรัสเชื้อแบคทีเรียไอไอบาซิลัสไออะโมไลซิสเนี่ยมันจะเข้าไปเคลือบ
ครับ
มันก็ให้ทำท่อน้ำเลี้ยงวิ่งไปส่ง พอสมมติว่ามันโดนแดดประมาณสักสิบกว่าวัน พอมันโดนแดดสักสิบกว่าวันปุ๊บเนี่ย พืชมันจะไม่ได้มีน้ำมันจะคายมันจะน้ำมันจะเริ่มน้อยลง บาซิลัสพวกนี้มันจะทำงานได้เต็มที่
ครับ
พอฝนตกลงมาปุ๊บมันกินน้ำหลายมันก็เจือจาง มันก็เป็นด่างขึ้น
อ๋อ
มันก็สิสลับขึ้นสลับลงสลับขึ้นช่วงที่มันกินน้ำหลายมันก็จะยิกช่วงมันเดินแดดได้คักมันก็จะเหยียดออกมันก็สังเคราะห์แสงได้
อ๋อ
พอสังเคราะห์แสงได้ปุ๊บหัวมันก็ใหญ่ขึ้นเก่า
บ่ต้องไปตกใจ
ดีไหม ก็ผมบอกว่าก็ทั้งกรมพัฒนาที่ดินไปก็บอกว่าเขาก็บอกว่ามันอาจารย์เป็นใบด่างก็ขุดดูหัวที่ละ
เออ
อาจารย์คะถ้าเอ่อที่มีสูตรหนึ่งกับสูตรสองนี่ล่ะคะต่างกันยังไง
อ่าสูตรหนึ่งนี่คือเร่งเร่งต้นเร่งใบ
อ๋อมีสองสูตรใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
สารเข้าตอนนี้มี
อ่า สูตรหนึ่งก็จะเร่งต้นเร่งใบว่าอ่าพอเราปลูกมันเสร็จหรือปลูกอ่าแตงปลูกถั่วปลูกอะไรเสร็จเราก็เอาตัวนี้ฉีด
ครับ
มันก็จะทำให้ต้นแตงต้นถั่วมันยืด
ครับ
เพราะมันมีน้ำหมักแกนกล้วยไงแกนกล้วยมันทำให้ยืด
ครับ
ที่เขามาทำไวอาก้าให้เรากินนั่นแหละ
ครับ
ผู้ใส่ที่ว่าบ่ค่อยเหตุการณ์บ้าน
ครับผม
อ่า
อืม
ตอนนี้พอมันยืดปุ๊บมันก็ทำให้พืชโตเร็วโตเร็วก็ยาวเร็ว ฉีดข้าวนี่เดือนหนึ่งเนี่ยของเราเป็นศอกของเขาได้ครึ่งเดียวเขาว่าเราน่ะใส่ปุ๋ยของเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหมือนเขาอะไรเพราะฝนมันไม่ตกแต่ว่าเราฉีดเราจะทำให้พืชอ่าต้นข้าวมันยืดเร็ว
อืม ครับ
ยืดเร็วมันก็คุมหญ้าเฮาก็บ่ต้องไปเปลืองยาฆ่าหญ้า
อ๋อ
เนี่ยอันนี้นะสูตรหนึ่งพอสูตรสองปุ๊บเราก็จะเร่งหมากเร่งผล
เร่งหมากเร่งผล
อ่าตัวนี้มันจะมีโบรอนค่อนข้างจะสูง
ครับ
เม็ดโบรอนมันก็จะทำให้พืชโดยเฉพาะมันสำปะหลังก็จะบังคับให้มันสำปะหลังเนี่ยเป็นหัวทุกหัวจับจับแป้งอ่ะทำให้
ครับ
พืชมันจับแป้งเสร็จแล้วก็เขาจะมีปีกล้วย ปีกล้วยที่เขามาเวลาแม่ลูกอ่อนไม่มีนมให้ลูกกินอ่ะ
ครับ
ตัวนี้เขาก็ไปทำให้สาวๆที่อยากจะเปลี่ยนยกทรงอ่ะ
ครับ
เขาก็ไปทำเป็นแคปซูลใช่ไหมเออสิบสิบอันพันอะไรประมาณนั้นที่มันอยู่ในปีกล้วยเห็นไหมไอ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 สูตรหนึ่งมันก็อยู่ในของผู้ชายไอสูตรสองก็อยู่ในของผู้หญิง
อ๋อ ครับ อืม อ๋อ เร่งหมากเร่งผลสูตรสอง
อ่ามันตัวนี้พอสูตรสองปุ๊บมันไปอยู่ในหัวมันหัวมันก็ขยายปึงออกมันก็ทำหัวใหญ่อ่า
ครับ อืม
สูตรที่สามกับสูตรที่สี่ล่ะคะ
อ่าสูตรที่สามนี่จะเป็นส่วนของการบำรุงดิน
ก็มีสูตรที่สามอีก
สูตรที่สามเป็นสูตรเรื่องดินโดยเฉพาะคือกลุ่มบาซิลัสที่ไปทำให้ไข่หนอนไข่เพี้ยไข่แมลงที่อยู่ในดินไม่แตกมันทำให้ฝ่อ
อ๋ออย่างพี่น้องรู้เรื่องดินแล้วว่าดินมันมีค่าเป็นกรดเป็นด่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าเขาได้ผลิตภัณฑ์จากอาจารย์ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินปุ๋ยอินทรีย์รวมถึงน้ำหมักตรงนี้สามารถที่จะไปรองพื้นหรือว่าไปอ่าปรับสภาพดินได้อย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
อ่า ครับ อ่า ครับ ได้ครับก็ฉีดทางใบแล้วมันก็ตกไปในดินเองนั่นแหละส่วนหนึ่งอ่าแต่ว่าสูตรที่สามเนี่ยสำหรับพวกที่ปลูกมันแก้ว
อ๋อได้เหมือนกัน
ปลูกแตง
มันเกี่ยววรบือนี่บอาจารย์
ทุกอย่างครับเพราะมันจะไปดูแลเรื่องอ่าอะไรนะเอเอเสี้ยนดิน
อ๋อเหรอ อ๋อ
กลุ่มพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นบาซิลัสทั้งสามตัวไม่ว่าจะเป็นไตรโคเดอร์มาไม่ว่าจะเป็นบิวเวเรียเมทาไลเซียมพอฉีดไปในดินปุ๊บเราปรุงดินพอพวกนี้ปุ๊บมันมีการมันมีการอาจซึม พวกนี้มันก็ไปเห็นไข่หนอนไข่แมลงมันก็ทำให้ไข่หนอนไข่แมลงนั้นฝ่อ
ครับ ฟออ๋อ
เห็นนะ ปัจจุบันนี้ในปุ๋ยอาจารย์มันมียิปซัม
ครับ
ซึ่งมันมีกำมะถันที่กรมปรมาณูนิวเคลียร์ก็เช็คไปแล้วคือห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หมาขี้เหื้อนบ่มีขนจะขนนี่
ก็เกิด
ลองเอากำมะถันไปลูบตัวมันเนอะเด้เนี่ยเห็นว่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องมันจะมีกำมะถันสูงเห็นนะ
เออใช่ใช่อาจารย์ใช่ใช่
ไปเฮ็ดงานกรุงเทพมาสี่เดือนกลับมาหมาเจ้าของมันจำคนได้เฮาจำหมาบ่ได้ว่าหมามีขน
อ๋อ
เมื่อมาไล่หมากูแม่มาไล่หมากูแม่ หมาเจ้าของเนี่ยล่ะมึงจะมาไล่มันหยังหมามึงอะไร
อ๋อ โอ้พี่น้องเห็นภาพครับเนี่ย
เออ
บายุก็เห็นภาพนะ
อ่าก็ก็เพิ่งบอกว่ากำมะถันเนี่ยถ้าในพืชในทุกอย่างในคนไม่มีกำมะถันสิ่งที่ในคนจะเกิดคือ ขี้กาก ขี้เกลื่อน
เฮาน้ำมันเครื่องมาท่าได้บ่อาจารย์
ได้ครับ
ได้คือกัน
ได้
เราอยู่จะล่องบ่ดิ
<laughs> แต่ของคนเนี่ยเขามียาเนาะยาแก้โรคผิวหนัง
อื ม ครับ
เราก็คงไม่เอาน้ำมันเครื่องมาทาเหมือนเหมือนสัตว์เนาะเพราะว่าหนึ่งผิวหนังของคนกับผิวหนังของสัตว์มันอยู่คนละเกรด
ครับ ครับ
ครับแต่ว่าของเรามันก็จะมันมียาฆ่าเชื้อราเนาะใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าใครขาดมันเกิดอาการทันที
ครับ อย่างสูตรสามของอาจารย์ก็คือบำรุงเรื่องดิน
คือเน้นเรื่องดินเลยโดยเฉพาะเน้นเน้นเน้นเรื่องทำให้ไข่ไข่แมลงต่างๆที่อยู่ในนั้นมันมันเกิดการฝ่อ
เน้นเรื่องดินอย่างโดยเฉพาะ อันมันเหมาะสำหรับพืชตระกูลหัว
ครับ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นที่พวกเขาปลูกพวกระยะสั้นน่ะมันแก้วแก้วบอระบือมันแก้วตะเภามันแดงมันหยังผู้นี้เฮานาไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสง
ครับ ครับ อ
ไม่ว่าจะเป็นอ่าพืวกปลูกถั่วปลูกแตงเวลาเราทำดินไม่ได้เนี่ยมันจะเกิดเชื้อขึ้นข้างมาใช่ไหมบางทีก็เป็นพวกเชื้อลงเชื้อราพวกนี้มันจะทำให้พวกนี้คลายตัว
ม ครับ ครับ
กลุ่มที่ปลูกถั่วปลูกแตงเนี่ยก็ เมื่อก่อนเนี่ยก็ปัญหาเยอะมากหลังๆมาเนี่ยโอ้รู้สึกว่าสบายทุกคนเนี่ย
ครับ อ๋อ
<laughs> ตัวนี้
ป้องกันไว้ก่อนก่อนที่จะไปแก้ไข
ป้องกันนะคือคือพวกนี้ถ้าเราป้องกันจบเลยและก็กำมะถันเนี่ยมันมีอยู่อีกในหนึ่งก็คืออยู่ในเกลือ
ครับ อยู่ในเกลือด้วยเกลือประเภทไหนอาจารย์
ครับ คือเกลือทะเล
เกลือบ้านเฮาได้บ่เกลือสินเธาว์อย่างนี้มีไหม
อาเกลือสินเธาจะมีน้อยมาก เกลือสินเธาที่อยู่แถวอีภาคอีสานเนี่ยมันจะมีแค่คลอไรด์กับโพแทสเซียมเป็นบางส่วน
อ๋อ ครับ
คือ ฝนตกอยู่เชียงใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำจืด
ครับ
มันกล้าท่วมเชียงใหม่ไหมตกสามวัน ผมให้ท่วมได้สามวัน
ครับ
ที่เหลือมันจะวิ่งมาไหน มาทะเล
มาทะเล
พอมาชนกับทะเลเขาเรียกว่าน้ำ
น้ำกร่อย
น้ำกร่อย
อ๋อ
พอทะเลยุบปุ๊บกลายเป็นน้ำเค็ม
เค็ม
จุลินทรีย์ที่วิ่งมาจากภาคจีนเลยก็ได้เอา
ครับ
จนลงทะเลเนี่ยมันผัดขี่ผัดเงียวผัดสารพัดมาเนี่ยมันสิมีจักล้านชนิด
โอ้
ซึ่งทุกตัวเนี่ยมันจะทำหน้าที่ต่างกันทั้งดีทั้งชั่วนี่แหละ
ครับ
จุลินทรีย์ในโลกนี้ที่ที่นักวิชาการก็พูดไว้นะว่ามันจะมีอยู่สามกลุ่ม กลุ่มดีเลยเนี่ยมันจะมีอยู่ยี่สิบตัว แปดตัวมันจะเป็นหัวหน้าโจก อีกสิบสองตัวเนี่ยมันจะเป็นผู้ช่วย
ครับ
ไอ้พวกนี้ไม่มีสิทธิ์เป็นตัวเลวเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะที่อยู่ในท้องเราเนี่ยไอ้พวกไปพรีไบโอติกไม่ว่าจะเป็นไอ้บาซิลัสอะไรที่เป็นระบบย่อยของเราพวกนี้เนี่ยพวกนี้มันจะเป็นตัวดีทั้งหมด
ครับ ครับ
มันจะมีอยู่ยี่สิบตัว
อืม
และมันจะมีกระเทยสี่สิบตัว และมันจะมีตัวเลวนี่อีกสี่สิบตัว
อืม ครับ
ตอนนี้ไอ้ยี่สิบตัวเนี่ยถ้ามันไปควบคุมกระเทยได้เนี่ยมันก็จะมีหกสิบ
อ๋อ
พอมันมีหกสิบปุ๊บพวกพวกร้ายอีกสี่สิบตัวเนี่ยในแปลงเราจะไม่มีสิทธิ์เกิด
อืม
มันต้องดึงพวกนั้นมา
ครับ
แต่ถ้าพวกสี่สิบตัวเนี่ยมันดึงกระเทยไปเป็นพวกเราได้เมื่อไหร่ปุ๊บเราใส่ปุ๋ยเคมีไปเยอะไปสั่งอาหารให้พวกร้ายมันกินน่ะ
ครับ
พวกร้ายมันจะกินอาหารกับพวกดีคนละอย่างกัน
อื
อ่าเห็นไหม
ม
พวกร้ายมันหากินแต่พวกของที่เขาบ่กินกัน
ครับ
เห็นว่าพวกเห็ดเบื่อเห็ดหยังเนี่ยนะที่มันเกิดกันเนี่ยอ่าเห็นป่ะเพราะพวกนี้มันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันจะไปเฮ็ดให้จุลินทรีย์ดีตายแล้วมันก็จะคุมพื้นที่
แม่นแม่นครับ
พอมันคุมพื้นที่ได้ปุ๊บเขาปลูกหยังก็เลยเฮ็ดยาก
ครับ
มันจะเป็นลักษณะนี้ นี่บอกถึงบอกว่าทำไมถึงบอกว่าต้องทำให้พระแม่ธรณีหายป่วยอย่าให้ได้การที่จะทำให้พระแม่ธรณีหายป่วยมันต้องไปทำเรื่องจุลินทรีย์ให้ขึ้นมาก่อน
อืม ครับ ครับ
กรมพัฒนาที่ดินก็ดีกรมวิชาการเกษตรเกษตรอำเภอเขาก็ดีเขาก็จะบอกว่าปรับปรุงดินด้วยนั่นด้วยนี่ดีหมดครับ
ครับ
แต่ปัญหาคือมันยุ่งยาก
อาจารย์มีทางลัดบ่ครับ
อยู่กับอาจารย์รัฐอย่างเดียวครับเรียนกศนอย่างเดียว
ลัดอย่างเดียว เฮ็ดจั่งใดครับอาจารย์
อ่ะก็ถึงบอกว่าเขาให้จุลินทรีย์มาหอดสิบห้าชนิดนี่
ครับ
คันเฮ็ดหอดสิบห้าชนิดปีนี้ก็บ่ได้ปลูกหญ้า บ่ได้ปลูกผักบ่ได้ปลูกข้าวดอก
<laughs> แม่นครับ
ถือว่า
<laughs> ถูกครับ
เอาขวดเดียวอาจารย์ไปปึ๊บปลูกได้รดนี่
นี่เลย อยู่ในนี่เลย
ครับ
อ๋อ
ง่ายดีบ่
ง่ายครับอาจารย์
จบเลย อ่าปรับปรุงบำรุงดินปุ๊บฉีดสองรอบหว่านข้าว ปลูกต้นหมอกต้นไม้ปลูกหยัง เพราะทุกอย่างอาจารย์เอามารวมในถังเดียวหมดแล้ว
ครับ
ตั้งแต่พอเดือกรนถึงพอดอสิบห้า